มนูน เพิ่มพูนยืนยงมั่นคงถาวรชั่วนิรันดรอวสาน และจังว่าชาติไอ้ชาติคันเขมรมาพันชาตินั้นสิบรรลัย ปราศจากศัตรูมีความสุขศรีวิไลย้อนพระบรมโพธิสมภารของล้นเกล้า ล้นกระหม่อมจอมประมุขของไทย บารมีเพิ่นไกลและเธอทูลมานานขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญให้สู่เสือน โย โยงาเจริญ เดิม ทีคายุโกโหตุองค์มหาราชาทีคายุกาโหตุองค์มหาราชินีขอล้นเกล้าล้นกระหม่อมทุกพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเถิด ตัวนี้บอกครับดังอีดอีดอยู่ <laughs> ตัวนี้ดังอีดอีดอยู่ แต่แม่นว่าเดี๋ยวนี้แม่นว่าเดี๋ยวนี้ผู้นี้ละเจ้าเขาว่าหมอลำบ่แม่นหมอมานำหากินต้มไก่หน่อยหรือใหญ่แม่นต่ำหรือสูงหน่อยหรือใหญ่แม่นต่ำหรือสูงกระเบิงเอาตีลุงผมมาหอดแล้วก่อนได้แปวหรือบอนได้แม่ก็พากันมาแยงเบิงให้มันคักไผบ่มักเปิดนายลำก่อนไผบ่มักเปิดนายลำก่อนสิพากันเมื่อนอนผมก็บ่ห้ามไผหิวน้ำหิวเหล้าหิวยากก็พากันไปกินสาเต็กรถให้อิ่มไผอยากซิมกันออกไปเซิงไผอยากซิมกันออกไปเซิงก็เฮ็ดให้มันถึงใจโลดเด้อหมู่ไผอยากอยู่ฟังว่าจังหวะดักดักมาสิลำตรงลงตรงละผู้ลงไปทงเก็บหอยเก็บปูละผู้เก็บมาได้ก็คอละโกคอนกงกระปูไตดงหอยทิ่มใส่น้ำบัดสิจำไว้คอย่อแขนบัดสิจำไว้คอย่อแขนละผู้ฟังเสียงแคนดังตันลั่นต่อยละผู้เสียงแคนข่อยบ่คือเสียงแคนโม แคนโมละอาจารย์ผู้โหบ่มีขาดว่าเกินเสียงอย่างเงี้ยละเที่ยวย่างยับยับยกย่างเงี้ยละเที่ยวย่างยับยับเดี๋ยวแลละผู้หลงเลยลำเต้นละผู้เป็นเบิดเกียงเสียงคนมันคล่องละผู้ใดบ่ยอมโตข่อยว่าเองเต้งแล้วเต็งผู้เล่งเตะเล่งเต็งเต็งแล้วเต็งเล่งเตะเล่งเต็งแม่ยิ่งเก่งมันสิเก่งปานใดเก่งทางในบ่หรือเก่งทางนอกเก่งทางบอกทางเบาทางคุยเดี๋ยวสิจับขาสุยนอนมิดสิลีเบากับพี่ให้มีจะมีจ๋าเอากับพี่ให้มีจ๋ามีจ๋าผมนี่น่าละเป็นคนสุภาพให้เว้าคำหยาบละบักปอบบักผีเดี๋ยวสิจับกินบีสีห้อมสองเทีย <laughs> มักมองล่มนี่แม่นว่าลูกพี่ ไม่อ่อนซ่อนแต่ผู้ประเทศแถววังถาวรนั่งเฮี้ยงกันนี่แหละ <laughs> เฮ็ดล้านเดียวกันที่บ่แม่ <laughs> เอาเว้าหยอกเล่นล่างใจเจ้าเบิ้งว่าสิเย็นจังน้ำมือสิฮอนจังไฟ เอาเพิ่นว่าจังใดการร้องการล่ำมื้อนี้เฮ็ดไปแน่แง่กันไปน้ำแง่ตั้งแต่ความล่ำทางอื่นบ่ได้แง่ และแม่นว่าเดี๋ยวนี้แม่นว่าเดี๋ยวนี้ละผู้ฟังได้เจ้าเท่าแก่คุณสามสี่เว้าผืนซื้อล้านคำแสนเพิ่นใส่แม่ไอ้แม่พวมกำลังเริ่มใหม่ยังด้อยปัญญาการศึกษาก็จบเพียงหน่อยนี้แต่ว่าได้ทุกทีเว้าเรื่องการลำบ่เป็นหมอมานำหากินต้มไก่แม่ไอ้แม่ลำก็พอใช้ได้คือดามดังเขาเขาท่าพร้อมซ้ำเบิ่งพอดูเขาท่าพร้อมซ้ำเบิ่งพอดูผมกระซิบมีคู่สื่อเสียงเทียมฟ้าอาจารย์ข้าพ่อเสียงลอยให้เป็นสื่อผู้ประสิทธิ์ประสาทให้ผู้ลำมาได้ดังหวังหัวเพิ่นตั้งเพิ่นก็ย่อยกผู้เพิ่นตั้งเพิ่นก็ย่อยกจังได้เป็นหมอลำดังใจหมายมงผมคำเสียงกำลังเป็นดาวรุ่งดาวรุ่งจะลัดแสงยังห่วงพวกพ่อลงแม่ป้าทางบ้านสอยเชียคนบ่สูงบ่ต่ำบ่เตี้ยบ่เตี้ยรูปร่างปานกลางแต่ว่าเอ็บมันไว้ดังใจเขาเว้าเรากิ่งสวยผิวงามสมเสือบ่แม่นดำปื้อปื้อคือดำดังเขาพวกมูเจ้าสิมาแข่งวาทะพวกมูเจ้าสิมาแข่งวาทะขากว่าจอมโบหารผ่านกันลำลองขั้นเป็นท้องกับว่าแม่นเป็นท้องแท้ของจริงทุกส่วนเสียงหวนหวนระฆังท้องเบิ่นเอินบ่เคยได้ว่าเองเป็นแข่งอีสานเฮาลำซิงเป็นแข่งอีสานเฮาลำซิงและอย่าหลงสติงไปลืมทุ่งหลวงทองสันเฮาเท่าแก่ทั้งของสันเฮาเท่าแก่ทั้งของประคับประคองเสียงพินเสียงแคนแล่นแต่ละแล่นแต่แล่นแต่แล่นแต่ละแล่นแต่แล่นแต่ละหมอลำหมอแคนสนุกกันเสียจริง สันเฮาเท่าแก่ชายหญิง สันเฮาเท่าแก่ชายหญิงเลิกฟังสติงมาฟังสิ่งบ้านนาฟังลำนี้บักคำแสนพาเพื่อนพอได้เต้นบ่นอพอไอ้พ่อแม่ไอ้แม่ผมกะหลานแม่ต้นคนภาคอีสานเชียลูกบ้านให้มีสื่อคือเขาเชียลูกบ้านให้มีสื่อคือเขาดีกว่าเอามวนเจ๊แขกเขมรมายองจองเอาไว้เชียหลานอีกแน่จองเอาไว้เชียแสนอีกแน่เอาคำแสนบุญนี้เอาคำแสนบุญนี้ไปลำติ่งกำใจกำใจไปลำเตยกำใจ